ดีครับร้านโชติรถรถไถมือสองนะครับ วันนี้มีรถเข้ามาใหม่สองคันครับ เป็น KUBOTA แอล ยี่สิบหก ศูนย์หนึ่งครับผมกับ ISEKI ที แอล สิบเก้าศูนย์ศูนย์ ครับนี่ครับจะพามาชม ISEKI ที แอล สิบเก้าศูนย์ศูนย์ ก่อนนะครับ อันนี้เป็นพวงมาลัย power โฟวินนะครับขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ ล้อโยงครับ ซื้อมาใหม่ใช้ได้ปีเดียวครับ รถฉีดยาครับนี่มาดูถังฉีดยากันครับ ถังฉีดยาเป็นปั๊มตาเพชรนะครับ
ปั๊มตาเพชรใหม่ๆ
นี่ครับ
นี่นะครับปั๊มตาเพชรแท้ ถังฉีดยาเป็นของ
ใช่ครับ
พี เอ็น ที
ซื้อใหม่ก็สองหมื่นสี่ห้าร้อย
ปั๊มใหม่ๆนะครับ นี่ครับสีเหล็กสีใหม่ๆเลย
ใช้ได้ปีเดียวครับ
ใช้ได้ปีเดียวครับ
นี่ครับรอบๆครับ
ล้อโยงก็ล้อใหม่นะครับเป็นของ ของอะไร ที ที เค
ใช่
เกษตรพัฒนา เอ้ยพัฒนาเกษตรไง
นี่ครับสภาพสีเดิมครับ
เครื่องยนต์สามสูบสิบเก้าแรงม้า
ใช่
นะกี่เกียร์สามเกียร์ป่ะตัวนี้สามเกียร์
สามเกียร์ครับหนึ่งเกียร์ถอยหลัง
ใช่มีสามเกียร์ครับถ้าปัดอะไรใช้งานได้ปกติ มาลองติดเครื่องนี้เครื่องไปติดเครื่อง ที แอล สิบเก้านะครับพวงมาลัย power นะครับวันนี้ ของเพาขับเคลื่อนสี่ล้อ โชว์หน้าปั่นหน่อยหน้าปั่นขึ้นมา ขึ้นครบไหม
ปัดขึ้น ออกยาก
ขึ้นครบใช้งานได้หมดนะครับ เกจความร้อนรถรถขับมาแล้ว จะมีเกจความร้อนขึ้น เติมไมล์ขึ้น น้ำมันขึ้นนะครับน้ำมันปกติใช้ได้ใช้ได้หมดเลย ครับ เดี๋ยวมาลองขับหน่อยโหออกยากจังติดล้อ ลองขับเดินหน้าถอยหลัง อันนี้โฟวินนะครับอันนี้ราคาเปิดไว้ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันบาทครับหนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันบาทนะครับ รถเก่านอกปีเดียวเลยครับอันนี้ซื้อเก่านอกมาเลยไม่เคยใช้งานในเมืองไทยซื้อเก่านอกมาแล้วมาใช้ในเมืองไทยหนึ่งปีครับ วิ่งเร็วนะครับ ล้อไม่มีสายนะครับ เดี๋ยววงแคบได้เยอะครับ ครับดูโลล้อครับไม่มีสายเลยนะครับล้อ ล้อไม่มีสายนะครับล้อใหม่ๆนะครับซื้อใหม่หมดครับ ล้อใหม่มือหนึ่งถังฉีดยาใหม่มือหนึ่งเลยครับ ใช้งานได้ปีเดียว ลองปั่น พี ดี โอ ปั่น พี ดี โอ เลย เดี๋ยวปั่น พี ดี โอ ครับกลางปีกฉีดยาให้ดูเลย เดี๋ยวแป๊บนึง นี่ฉีดยายังใหม่ๆอยู่นะครับ นี่ เอาไปแรงๆเลยเร่งเครื่องหน่อย ไปได้กว้างเลยครับ เร่งเครื่องหน่อย มองเห็นไหมครับฟุ้งดีจังเลยครับ ประมาณนี้เลยครับ อันนี้เปิดไว้ที่หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันบาทนะครับหนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันบาทนะครับ ได้รถสภาพนี้เลยครับผม พร้อมใช้งานครับพร้อมถังฉีดยาเลยครับ สนใจมาดูรถได้ที่บ้านเขาสามยอดอำเภอโคกเจริญจังหวัดลพบุรีครับ เบอร์โทรติดต่อก็ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า สาม หก แปด เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ หก สาม ศูนย์ สอง สาม สาม หก เก้า ศูนย์นะครับเป็นโฟวินนะครับขับเคลื่อนสี่ล้อพวงมาลัย power อ้าวหมุนพวงมาลัยให้เขาดูหน่อย นี่ครับ พวงมาลัย power นะครับ นี่สิบเก้าแรงม้าเครื่องยนต์สามสูบนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับหนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันบาทหนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันบาทนะครับผม ก็เดี๋ยวเรามาดูคันต่อไป อ่าเดี๋ยวเรามาดูคันต่อไปครับคันนี้ คันนี้เป็น KUBOTA แอล สองหกศูนย์หนึ่งเอ้า ลองเลย
นะ
ตัวนี้ ยางเต็มสี่เส้นครับ ยางเต็มสี่เส้นเลยโอ้ลมแรง นี่ครับ อันนี้ตัวเปล่านะครับ อันนี้เปิดไว้ที่สี่หมื่นเก้าพันบาทนะครับสี่หมื่นเก้าพันบาท
ครับพี่
อ่า อันนี้สี่หมื่นเก้าพันบาทนะครับตั้งคันเร่งไว้ด้วยสิ รถติดง่ายครับ อันนี้ตัวเปล่าครับตัวเปล่าอยู่สี่หมื่นเก้าพันบาทนะครับสี่หมื่นเก้าพันบาท รถใช้งานได้ปกติทุกอย่างครับ วิ่งไม่มีหอนครับเครื่องเกียร์ดีครับ สนใจมาดูรถได้ที่บ้านเขาสามยอดเลยครับผมอำเภอโคกเจริญจังหวัดลพบุรีครับ ติดต่อสอบถามได้ทั้งเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ครับผมเบอร์โทรก็ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า สาม หก แปด เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ หก สาม ศูนย์ สอง สาม สาม หก เก้า ศูนย์ครับเป็นทั้งเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์เลยครับผม นี่ครับประมาณนี้เลยครับผมเป็นเครื่องยนต์สามสูบนะครับ อันนี้สีของเจ้าของเก่าเขาทำสีมานะครับผม สีก็ยังดูดีอยู่นะครับสีก็ยังเงาใช้ได้นะครับ มีกองเปียกให้แล้วครับประมาณนี้เลย ครับ สี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สี่หมื่นเก้าพัน บาทไฟหน้าติดหนึ่งข้างนะครับระบบไฮดรอลิกปกตินะครับ นี่ยางหลังดอกเต็มนะครับยางหลังดอกเต็ม ไฮดรอลิกปกติดู พี ที โอ หน่อยครับ พี ที โอ นี่ครับ วิดีโอทำงานปกตินะครับวิดีโอทำงานปกติเลย ไฟไฟไฟส่องสว่างท้ายมีให้นะครับ นี่ก็จะประมาณนี้เลยครับผมมีสองคันนะครับตอนนี้แล้วก็มี KUBOTA สี่เจ็ดศูนย์แปดอีกหนึ่งคันนะครับผม ก็ฝากติดตามร้านเล็กๆด้วยนะครับผมโชติรถรถไถมือสองครับ ร้านตั้งอยู่บ้านเขาสามยอดอำเภอโคกเจริญจังหวัดลพบุรีนะครับ ฝากติดตามด้วยครับจี๊ดจ๊าดรถจ๊าบเดี๋ยวจะมีรถสวยๆมานำเสนอครับสวัสดีครับ